จำได้ใช่ไหมจุดที่วิกฤตที่สุดที่เชียงรายล่าสุดฝนตกแล้วนี่เพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้ปรากฏฝนลงถ้ำผาจมอีกแล้วครับไหนดูภาพบรรยากาศล่าสุดหน่อยวันนี้เนี่ยนาริศเองเนี่ยก่อนที่จะไปที่
ค่ะ เอ่อ
จุดใหม่อะไรนะลืมไปแล้ว
จุดใหม่บ้านผาลาดในค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ พื้นที่อำเภออะไรนะ
เวียงป่าเป้า
เออเวียงป่าเป้าฉันสมองเบลอไปหมดละ
ค่ะ
ถ้ำผาจมฝนตกคุณผู้ชมฮะแล้วล่าสุดวันนี้เขาเคลียร์ความคืบหน้าไปแล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่านี่แหละฮะ ฝนลงเม็ดอีกแล้ว เพิ่งไปมาเมื่อวันอาทิตย์นี่ชื่นชมมากนะเจ้าหน้าที่เขาสละเวลากันมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเขาพยายามจะเคลียร์ดินปรากฏน้ำลงมาอีกแล้วฮะแล้วอุปสรรคเวลาน้ำลงมาคืออะไรไหมคุณผู้ชมฮะมันทำให้ขี้โคลนเนี่ยที่เขากองอยู่มันก็ละลายไปกับน้ำอีกเขาก็ต้องเคลียร์ดินใหม่อีก เอาแต่ไม่เป็นไรเห็นบอกเจ้าหน้าที่เขาพยายามจะช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่และต้องบอกกลับมาตรงนี้หน่อยนะฮะการแพ็คของของเราเนี่ยคุณผู้ชมฮะวันนี้เราจะไปที่ลำปางแล้วจะไปที่เวียงป่าเป้า
ค่ะ อืม
แต่คาราวานของเราที่แพ็คกันไม่หยุดเลยขอดูภาพล่าสุดเราไปถ้ำผาจมด้วย
อืม
คุณผู้ชมครับหลังจากน้ำท่วมถ้ำผาจมถุงคาราวานของท่านนาริศวันนี้เขาไปมอบให้เพิ่มเติม
ค่ะ อืม
เพราะว่ายังมีคนที่ไม่ได้รับของเขาเรียกอะไรนะของการช่วยเหลือ
ค่ะ
ตอนนี้คาราวานสิ่งที่ท่านบริจาคมาไปถึงอีก หนึ่งพัน ครัวเรือนไปชุมชนบ้านเกาะทราย
อืม
จุดที่วิกฤต เปิดภาพคู่ขนานกับการแพ็คของขึ้นมาให้ดูคู่ขนานกันสักนิดหนึ่งผมย้ำนะฮะเพราะว่าสิ่งที่ท่านบริจาคเนี่ยเอาจริงผมก็ต้องไปดูเองด้วยว่ามันจะถึงมือของคนที่เดือดร้อนจริงๆแม้กระทั่งในส่วนของโรงเรียนแม้กระทั่งในส่วนของชุมชน ภาพแพ็คของวันนี้ที่ตึก อาร์ เอส วันนี้เราก็ต้องไปด่วนอีกแล้วเพราะเราจะไปลำปาง
ค่ะ อืม
ปรากฏระหว่างที่เรากำลังจะแพ็คไปลำปางเวียงป่าเป้าดันเจอถล่มอีกเหมือนกันด้วยคลื่นน้ำของของท่านถึงอีกแล้วนะฮะที่บ้านเกาะทรายจังหวัดเชียงรายวันนี้ชาวบ้านที่เกาะทรายขอบคุณคนดูมาด้วยเพราะเขาเองเหลือหลังจากนี้คือการฟื้นฟูชีวิตของคนหาเช้ากินค่ำตอนนี้ยังมืดมนเลย
ใช่ อืม
ไม่รู้ว่าจะไปทำงานอะไรต่อเพราะกว่าจะฟื้นฟูกว่าจะกลับมาเปิดใช่ไหม
ค่ะ
มันยังคงใช้วิถีชีวิตอีกนานของของคนดูช่องแปดเสมือนเป็นของที่ต่อลมหายใจไหนลองฟังเสียงพี่น้องที่เกาะทรายขอบคุณคนดูมาหน่อยฮะ
สภาพบ้านตอนนี้ได้รับการเยียวยาบ้างยังครับ หรือว่าก็ยังพังอยู่ดี
ยังเลยค่ะยังยังพังอยู่ค่ะ
ยังพังอยู่เลย
ค่ะยังไม่ได้รับเลยค่ะ
เป็นยัง เป็นยังไงบ้างกี่วันแล้วครับที่ไม่
อ๋อก็สิบกว่าวันนะคะ
เข้าบ้านได้ไหมแม่
ยังไม่ได้เข้าเลยมันน้ำมันท่วมมีขยะเต็มเลย
ขยะทั้งนั้นเลย
จ้า
อืมถือว่าหนักที่สุดแล้ว
จ้าหนักเลย
เป็นยังไงบ้าง
เข้าไปเมื่อไหร่
ผู้ชมครับแล้วก็วันนี้เราจะปิดท้ายจริงๆนะฮะย้ำนะฮะของของท่านวันนี้เราจะไป
ครับตลอด
ค่ะ
ด่วนลำปางและเดี๋ยวก็ต้องแพ็คด่วนอีกเพื่อไปเวียงป่าเป้า ล่าสุดคาราวานอีกชุดหนึ่งอย่างที่เห็นต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยที่เขาช่วยกันกระจายทุกหน่วยเลยนะฮะขอบคุณมากๆไม่อย่างนั้นคนที่เดือดร้อนของจะไปไม่ถึงมือเลย
ใช่ค่ะ